สวัสดีครับ ณ ตอนนี้นะฮะ ต้องบอกว่า Toyota Yaris Cross Hybrid ณ ตอนนี้นะกำลังเป็นกระแสมาแรงเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ไปเจอสื่อสื่อหนึ่งแล้วก็เป็นเว็บไซต์ด้วยนะครับในต่างประเทศนะฮะ เขาได้นำเจ้า Toyota Yaris Cross เนี่ยสเปคเวอร์ชันไทยเลยนะ เขานำไปทดสอบนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลการทดสอบของเขาเนี่ยออกมาเป็นแบบไหน สำหรับ Yaris Cross Hybrid นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ให้กำลัง เก้าสิบ แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง เจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้ามีแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร และจากการทดสอบในต่างประเทศนะครับ เขาทำการใช้อุปกรณ์ทดสอบนะฮะ ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดเจ็ด วินาที แต่เมื่อเทียบกับรุ่นพี่อย่าง Toyota Corolla Cross Hybrid นะครับ ที่มีเครื่องยนต์ใหญ่กว่า ซึ่งเจ้า Corolla Cross เนี่ยทำได้ สี่จุดเก้า วินาที ก็ต้องบอกว่าเจ้า Yaris Cross นั้นเร็วกว่านิดเดียวเท่านั้นนะ แค่จุดทศนิยมนะ ซึ่งในความเห็นของผมนั้นมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะฮะ สี่จุดเจ็ด วินาทีกับ สี่จุดเก้า วินาที ส่วนการเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Yaris Cross Hybrid ทำได้ สิบเอ็ด วินาที อันนี้ก็ไปคิดกันเอาเองนะฮะว่า สิบเอ็ด วินาทีนี่มันเป็นยังไง และเร่งความเร็วจาก แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามจุดหก วินาที ซึ่งในสื่อต่างประเทศเนี่ยที่ทดสอบเขาบอกว่ารู้สึกว่าช้านะฮะ เหมือนกับว่ากำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะอ่อนลง เนื่องจากการเร่งความเร็วตั้งแต่ครั้งแรก ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้เดี๋ยวเราไปพูดกันทีหลังนะ แต่เมื่อมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยกลับมามีกำลังอีกครั้งหนึ่งอัตราเร่งก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเขาก็บอกมาอย่างนี้ ส่วนอัตราเร่ง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถูกบันทึกไว้ได้ที่ สี่จุดแปด วินาที สุดท้ายมาดูในเรื่องของแบตเตอรี่ Toyota Yaris Cross Hybrid กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออน ซึ่งมีขนาดเพียง ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นแบตเตอรี่มันจึงหมดอย่างรวดเร็วนะฮะ เพราะแบตเตอรี่มันมันเล็กเหลือเกินอ่ะ มันเก็บไฟได้น้อยด้วยนะครับ เวลาคุณขับเนี่ยคุณยิ่งกดคันเร่งไปเท่าไหร่อ่ะ ไฟที่เก็บอยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะยิ่งหมดไวขึ้นเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นอัตราเร่งมันอาจจะ drop ลงบ้างนะครับ แต่เมื่อไฟในแบตเตอรี่ที่เก็บไว้เนี่ยมันมีเยอะแล้วนะ อัตราเร่งก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นการทดสอบสั้นๆในเว็บของสื่อต่างประเทศนะฮะที่ผมได้ไปอ่านเจอมาสำหรับ Toyota Yaris Cross Hybrid ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใช้ในเมืองเนี่ยผมว่าโอเคนะฮะ แต่ถ้าเกิดออกต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยคุณก็ต้องกะด้วยนะ ว่าเวลาคุณเหยียบไปเพลินๆเนี่ยไฟที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่มันก็จะหมดไวนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ no comment นะฮะ เกี่ยวกับ Toyota Yaris Cross Hybrid คันนี้